ว่าไงล่ะราชนี
ระวังตัวดีๆพระเจ้าค่ะ
โอ๊ย
ใครอะใครอะ
ตายแล้ว
ใครอะ
พระพี่นาง
ใครอะ
อย่าเข้าไปใกล้นะ
ได้โปรด ช่วยมาด้วย มาหิวข้าวจะตายอยู่แล้ว
มา
เดี๋ยวพระพี่นาง
โอ๊ย มาปวดท้องจังเลย
หญิงออกมาก่อน
ตัวอะไรก็ไม่รู้
โอ๊ย
น่าขยะแขยงสิ้นดีนี่สมณฉัตรไปไล่มันสิ
ได้เลยถอยมาเดี๋ยวช่วยกระชัดไล่เอง
พระพี่นาง
ราชนี
โอ๊ยช่วยมาด้วย
เฮ้ย หลบไป
โอ๊ยมากลัวโอ๊ยมากลัว
ชอเลาะนะมึงไงมึงชื่อม้าเหรอเนี่ย ม้า ม้า
มาหมดแรงมาหิวข้าวมาหิวข้าว
ม้า ม้ามากับป้ามาเนี่ยม้า
ดูสิ
เฮ้ย
ไม่ใช่คนจีน
เฮ้ย มึงมีตัวตนมั้ยเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย ผมก็ไม่ได้ถามไม่ได้สุขอะไรเลยเฮ้ยหิวข้าวแล้ว
อย่า แล้ว
เอาไป
เมตตามาด้วยมาหิวข้าว
หิวข้าว
ตั้งแต่เช้าแล้วมายังไม่ได้กินอะไรเลย
เดี๋ยวเตรียมข้าวให้กินเดี๋ยวเตรียมข้าวให้กินเจ้ากินอะไร
มาปวดท้องโอ๊ย
ถามสิเขาหิวแล้วเขาอยากจะ
โอ๊ยมาจะเป็น
ชอบกินอะไร
กินอะไร
ลมมาจะเป็นลมมาจะเป็นลม
หมาจะเป็นลม
เขาอยากกินอะไรลองถามสิ
เป็นลมก็ดีเลยกูกำลังร้อน
ถามสิว่าเขาหิวข้าวอยากจะกินอะไร
หิวข้าวจะกินอะไร
โอ๊ยทำไมมันกวนจังเนี่ย
เออหน้าเหมือนม้าไม่พูดเหมือนม้าเลยเว้ยเฮ้ยมึงชอบกินอะไรเนี่ย
ปวด ช่วยมาด้วยเมตตามาด้วยมาหิวข้าว
นี่มึงก็กินชาไข่มุกมึงไปสิเนี่ย
ไม่ใส่มา
ไฟม้าเหรอม้ามีไฟด้วยเหรอหญิง
มานี่เลยหญิงจัดการเอง
มันไม่ยอมไปมันดื้อ
พี่นางดารา นี่ จะไปยุ่งทำไมเนี่ยฮะรูปร่างแบบเนี้ยอีหมาสกปรกอย่างเงี้ยไม่แคล้วหรอกเป็นโรคแน่ๆอย่าไปยุ่งกับมันเลยไหมคะ
ราชนีเจ้าฟังพี่ก่อน คนเรานะมันเรื่องเกิดกันไม่ได้ที่เขาจะเป็นแบบนี้
โอ๊ย
ยังไงก็คนเหมือนกันนะราชนี
โอ๊ ยปวดหัว
เขาน่าสงสารจะตายไปถ้าเจ้าไม่อยากคุยพี่จะคุยกับเขาเอง
โอ๊ยปวดท้อง
องค์หญิงยืนห่างๆแล้วพระเจ้าข้าจะเข้าไป
โอ๊ย
คนดีอีกแล้ว
เดี๋ยวไปเหาติด
โอ๊ย
น่าเบื่อ
มันเจอเหาติด
ขอโทษทีนะจ๊ะ
มาหิวข้าว ช่วยช่วยมาด้วย
เฮ้ยอย่าโดนอย่าโดนอย่าโดนนี่
หญิงขอโทษนะจ๊ะ
มึงรู้ไหมเนี่ยกูชื่อเซเวตฉัตรนะเนี่ย
หญิง หญิงขอเรียกว่าพี่ม้านะจ๊ะ
ใช่เลยพี่ค่ะคนสวย
พี่จ๋า พี่หิวข้าว
คนสวย
ทำไมไม่ไปขอข้าวที่โรงทานล่ะจ๊ะ
เออ
โอ
ทำไมมาอยู่กลางทางแบบนี้
้ มาไปก็มีแต่คนไล่มาบอกมาอัปลักษณ์อย่างนั้นมาสกปรกอย่างนี้
อ๋อ
มีแต่คนรังเกียจคนพิกลพิการอย่างม้ามาไปไม่ไม่มีใครให้ม้ากินเลยอ่ะ
เอาละจ้ะ น่าสงสารจังเลยจะอ้วกถ้าอย่างนั้นน่ะ
ช่วยม้าด้วยนะ ม้าหิวข้าว
เดี๋ยวหญิงน่ะจะให้เงินพี่ม้า เออแต่ว่าตอนนี้เงินทองที่หญิงเตรียมมาแจกจ่ายเชียร์ทานน่ะมันก็หมดแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวรอหญิงก่อนนะ
รอก่อนนะ
ราชินี พี่ขอยืมเงินแจกจ่ายเชียร์
อย่านะ ของของหม่อมฉัน หม่อมฉันไม่ให้ใครทั้งนั้นน่ะและยิ่งรูปร่างอัปลักษณ์แบบนี้หม่อมฉันให้ไม่ลงจริง
โอ้ย
อื
ทำบุญทำทานหน่อยก็ไม่ได้เลยพวกเธอละมีเหลือบ้างหรือเปล่าหญิงก็หมด มีหรือเปล่าขอยืมหน่อย
ฮึม ฮึมมีเสวตฉัตรเลย
มีงบมาทั้งนั้นเลยนะ
อะไรจะมาอยู่ตรงเวทตรงเด้า
โอ้ ย ไม่ไหวแล้วมาจะเป็นลมมาจะเป็นลม
เฮ้ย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  นอนมาดีๆเว้ยแบงค์เว้ย
พี่มาจ๋า
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้มึงมานอนอย่างนี้ได้ไง น่าเกลียดเดี๋ยว
ตอนนี้นะเงินที่หญิงเตรียมมามันก็หมดแล้วหญิงก็ไม่มีอะไรจะให้พี่มา หญิงก็พอมีแต่
หญิง
ธรรมรงค์วงนี้แหละจ้ะ ที่จะมอบให้กับพี่มา อาจจะไปแลก ไปซื้อข้าวกินก็ได้นะจ๊ะพี่มา
พี่นางดารา
องค์หญิงนี่เป็นคนใจดีจริงๆเลย
ไม่มีอะไรจะให้แล้วนะ
เห็นแล้วยืนจ้อง อยากลองใจ
จ้ะพี่มา
รังเกียจ หรือไม่ น่ามา เพราะเป็นขอทานโปรดจงศรัทธา
หญิงไม่รังเกียจหรอกจ้ะ
อย่าถือสา
ร้อนหรือเปล่า
ไล่ส่ง แดดร้อนแท้ๆแต่กล้าวยังทน รอจนถึงคน สุดท้าย
จ้ะพี่มา
เพราะไม่มีกินเดินทางมาไกล
น่าสงสาร
มาขอด้วยใจ เจาะจง
จ้ะ หญิงนั่งพินิจ
ขอเมตตามาด้วย
พิจรูปหน้า
มาอยู่ข้าว
ใจดีจริงๆโทษพี่มา มงมัน
ใจดีเนาะ
โอ้ ย
ตั้งใจ
สงสารมาด้วย
ไม่ท้อ มาขอทา
ได้ไปแล้วได้ไปแล้วอ่ะ
น เรานึกสงสารประสงค์ เงินทองเตรียมมา มากมาย
ใจดีมาก
ตอนนี้แจกจ่ายจนหมด
ไม่เหมือนน้องหญิงเลย
ช่างเถอะ
ใจร้าย
อย่าท้อ ไม่ต้องรันทด
เสวตฉัตร
เราขอ ตัดบท บอกตรง ไม่มีสักสิ่ง เรื่องสินทรัพย์
คุยอะไรกัน
ที่มา โปรดรับธรรมรงค์
ขอบคุณใจมากพะยะค่ะ
เอาไปแลกเป็นเงิน
ช่วยไม่ได้นะดาดา ฉันลนหาที่เอง ทีใครก็ทีมัน
อืม
ไม่เป็นไรนะจ๊ะพี่มา ไปแลกเป็นเงินไปซื้อ
หญิงไปเถอะพระเจ้าค่ะคุณหญิง
เรียกค่ะ
ไปเถอะ
องค์หญิงคนสวย
ไปเร็ว
หญิงไปก่อนนะจ๊ะพี่ม้า
นางฟ้านางฟ้า
ไอ้มา
ใจดีจังเลย
เราเสวตฉัตรไปก่อน
ไอ้สถุน ขอพระทัยพี่ค่ะ
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง
ตอนนี้เราปิด เราเป็นแก้วได้รู้แล้ว ว่าผู้หญิงที่สวยแต่รูปจูบไม่หอมมันเป็นยังไง องค์หญิงสุวรรณดารา จิตใจช่างงดงามยิ่งนัก ส่วนน้องสาวอีกคนหนึ่ง ท่าทางนี่ไม่ธรรมดาเลย สุวรรณดารา หากแม้ว่ามีโอกาส สักวันหนึ่ง ข้าปิ่นแก้วคนนี้ จะต้องยกขันหมากไปสู่ขอเจ้ามาแต่งงานด้วยอย่างแน่นอน และพบกันนะ สุวรรณดารา
ชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง